ทรัมป์กางแผนสันติภาพ เนทันยาฮูยกมือให้ไฟเขียว แผนทรัมป์ ยี่สิบ ข้อหยุดสงครามกาซา แต่เงื่อนไขที่ตามมานี่ ฟังแล้วเหมือนกำลังยื่นจดหมายให้ฮามาสเซ็นลาตายดีๆ นี่เอง วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ทำเนียบขาว เนทันยาฮูยืนเคียงข้างโดนัลด์ทรัมป์ประกาศหนุนแผนสันติภาพ ยี่สิบ ข้อเพื่อหยุดสงครามกาซา ฟังดูดีใช่ไหมครับ แต่พอเปิดเงื่อนไขทีละข้อ โอ้โห นี่มันข้อตกลงแห่งการยอมจำนนมากกว่าสันติภาพ ข้อ หนึ่ง หยุดยิงภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และปล่อยตัวประกันทั้งหมด ข้อ สอง แลกเปลี่ยนตัวประกันกับนักโทษปาเลสไตน์ แต่เป็นดีลที่อิสราเอลถือไพ่เหนือสุด ข้อ สาม ฮามาสต้องสลายตัวเอง พร้อมปลดอาวุธ ใครอยากอยู่รอดต้องยอมรับนิรโทษกรรม ข้อ สี่ กาซาจะถูกปกครองโดยบอร์ดเทคโนแครต มีคณะกรรมการสันติภาพนานาชาติคุมเกม แถมทรัมป์นี่แหละเสียบเก้าอี้คุมการฟื้นฟูอย่างกับผู้ว่ารัฐใหม่ ข้อ ห้า อิสราเอลสัญญาจะถอนทัพ แต่จะยังคุมเขตกันชน และสงวนสิทธิ์บุกกลับทันที ถ้าฮามาสเผลอแม้แต่นิดเดียว สรุปว่าแผนทรัมป์ไม่ใช่ดีลสันติภาพ แต่เป็นสัญญาแพ็กเกจปลดล็อกอิสราเอลเต็มที่ ฮามาสเซ็นคือจบ ฮามาสไม่เซ็นคือโดนถล่มต่อ ดราม่าแรงขึ้นไปอีกเมื่อทรัมป์เองประกาศกร้าวว่า นี่อาจเป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอารยธรรมเรา พร้อมขีดเส้นตายให้ฮามาสเลือกเซ็นหรือเจ็บ โลกสองขั้ว แปด ชาติอาหรับรีบหนุนแผนทรัมป์เต็มเสียง แต่พันธมิตรฮามาสด่าแผนนี้ว่า เป็นแผนบีบกาซาให้ตายช้าๆ แผนทรัมป์ ยี่สิบ ข้อที่โลกบอกคือหยุดสงคราม แต่เงื่อนไขจริงๆ มันคือดีลยอมจำนน แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ กดติดตามแล้วคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ